เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ สิบแปด กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็จะมาสร้างเอ่อฟาร์มเหล็กนะครับ ก่อนอื่นเลยเอ่อผมก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยละประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซอมบี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ name tag ให้มันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาเริ่มสร้างฟาร์มเหล็กกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็ตรงนี้มีหนึ่งบล็อกแล้วนะ ทำสูงขึ้นไปสิบบล็อกเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อออกด้านข้างสองบล็อกนะครับ ชึบ โอเค นี่ หนึ่ง สอง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ชึบ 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 โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พื้นที่แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ต่อมา เอ่อ วางเตียงนะครับ เตียงจะวางไว้ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยกระจก เอ่อ เดี๋ยวขอย้อมสีกระจกแป๊บนึงนะ ชึบ โอเค ก่อนนะ ย้อมสีกระจกมันย้อมยังไง ชึบ อืม อ่ะ ย้อมสีกระจกออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากย้อมสีกระจกเป็นสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ต่อมาเดี๋ยว เอาบล็อกต่อตัวแป๊บนึง โอเค ประมาณนี้ เอ่อ อ่ะ ต่อจากตรงนี้ก็แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว ชึบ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  โอเค ขึ้น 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 อ่ะ ขึ้นมาด้านบนเสร็จก็วางกระจกเลยนะ ชึบ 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 โอเค วางกระจกแบบนี้ไปก่อน ชึบ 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 อ่า ประมาณนี้ อ่า กระจกก็จะวางสูงสักประมาณสามบล็อกนะ ชึบ โอเค วางกระจกแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ต่อมาก็ปิดไปเลยนะ ด้านบนตรงนี้ ปิดไปก่อน ชึบ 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 โอเค อ่ะ ปิดแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้น่าจะต้องทุบออกก่อนนะ ชึบ โอเค ทุบออก อ่า ตรงนี้จะวางเป็น hopper นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยลงไปด้านล่างก่อน โอเค หนึ่ง สอง hopper จะวางไว้ตรงนี้ เอ่อ ก่อนอื่นขอ craft กล่องออกมาก่อนก็แล้วกัน อ่ะ กล่อง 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 โอเค เอามาแค่หนึ่งกล่องพอ วางแบบนี้ แล้วก็ ต่อ hopper ขึ้นไป ชึบ ชึบ อ่า ชึบ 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 โอเค วาง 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 โอเค ประมาณนี้นับ ต่อมาก็ครับเป็นประตูรั้วแบบนี้ออกมานับ ยี่สิบสี่ อัน เอ่อ น่าจะโอเคอยู่มั้ง ยี่สิบสี่ อัน เดี๋ยวครับ เพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ ชึบ ชึบ โอเค ยี่สิบสี่ ครับ เพิ่มอีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วด้วยนะครับ ต่อบล็อกขึ้นไปนิดนึง อ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอปักท็อตบนนี้ก่อน แล้วก็ต่อมาก็วาง เอ่อ ประตูรั้วนะครับ เดี๋ยววางบล็อกตรงนี้ไปก่อน แล้วก็วางประตูรั้วตรงนี้ ชึบ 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 เอ่อ ตรงนี้วางผิด อ่ะ วางหันแบบนี้นะครับ แล้วก็มุมนี้ วาง ชึบ ชึบ เอ่อ ชึบ โอเค อ่ะ ด้านนี้ด้วย โอเค ประมาณนี้ ชึบ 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 อ่า ตรงนี้ทุบออก อ่ะ แล้วก็เปิดประตูรั้วตรงนี้ให้หมดเลยนะ บล็อกตรงนี้ก็ทุบออกไป โอเค แล้วก็เปิดประตูรั้ว เปิดไปเลย ชึบ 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 โอเค แบบนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้วางหนึ่งบล็อก แล้วก็กระจกวางแบบนี้นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม ขอทุบออกก่อน เดี๋ยววางบล็อกสูงขึ้นมาสามบล็อกแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ เอ่อ นี่ เอา trapdoor นะ วางแบบนี้ ชึบ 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 โอเค อ่ะ ขาดอีกอันนึงนะครับ โอเค วางไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุบ ตรงนี้ก็จะวางเป็นกระจก โอเค แล้วก็ตามด้วยลาวาจะวางไว้ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ บล็อกด้านล่างก็ทุบออกไปเลยนะครับ แล้วก็วางน้ำมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลงไปตักน้ำอีกสองถังนะ ชึบ ชึบ โอเค ขึ้น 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 ขึ้นมาก่อน แล้วก็วางน้ำอีกมุมหนึ่ง ชึบ แล้วก็มุมนี้ โอเค แค่นี้ด้านบนตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ ลงไปด้านล่างได้แล้วนะ แล้วก็เอ่อต่อมา เดี๋ยว เอ่อด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อตัวขึ้นไปนิดนึง ชึบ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  อ่ะ ต่อตัวขึ้นมานิดนึงก่อน โอเค ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยววางบล็อกแบบนี้ แล้วก็ soul sand วางไว้ตรงนี้ บล็อกตรงนี้ทุบออกไปเลยนะ อ่ะ วาง soul sand แบบนี้เสร็จแล้ว ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ วางประมาณนี้ก่อน แล้วก็วางสูงขึ้นอีก แบบนี้นะ สูงสามบล็อก โอเค แล้วก็ เอ่อ ด้านล่าง มี creeper รออยู่ด้วย อืม อืม โอเค ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ต่อมาเอา slab นะ ปิดไว้ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาซอมบี้ลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กระจกตรงนี้ทุบออก ชึบ ชึบ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะวางเป็น slab อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลงไปตักน้ำอีกทางละนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย creeper ยังอยู่ด้านล่าง อ่ะ ชึบ มานี่ มา creeper มานี่ เดี๋ยวขอจัดการ creeper ก่อนก็แล้วกัน ชึบ ชึบ โอเค อ่ะ แล้วก็ตักน้ำมา ขึ้นไปเหมือนเดิม ชึบ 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 เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวทำทางขึ้นใหม่ โอเค วางตรงนี้ อ่ะ ขึ้น ขึ้นมาแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็วางน้ำไปเลยนะ วางน้ำไว้ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็ได้เวลา เอ่อ เอาซอมบี้ขึ้นมาด้านบนตรงนี้แล้วนะครับ ชึบ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำทางขึ้น เอ่อ แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ นี่ ลากซอมบี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ชึบ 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 ลากขึ้นมา ขึ้นมา ชึบ ชึบ โอเค ขึ้นมาจ้า โอ้ย โอเคนะ ตอนนี้มันก็ลงไปด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เอ่อ อยู่ใกล้ไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็สแลบนะ ปิดด้านบนตรงนี้ไปเลย ชึบ โอเค แล้วก็ เอ่อ แท็บดอตรงนี้ ทุบออก อ่า ประมาณนี้ ก็เห็นตรงนี้ ทุบออกไปเลยนะ โอเค แล้วก็นี่ เอาแท็บดอมาวางไว้ตรงนี้กัน อ่า ไอรอนโกเลมเกิดตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเช้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลา เอ่อ ลาก เอ็น พี ซี เข้ามาในฟาร์มเหล็กของเราแล้ว ประมาณ สาม ตัวนะครับ ก่อนอื่น ทุบบล็อกตรงนี้ออกก่อน อ่ะ จึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปลาก เอ็น พี ซี มาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคละครับ ก็ตอนนี้ เอ็น พี ซี ตัวแรกก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เอา เอ็น พี ซี เอ่อ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ เหลืออีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปเอามาอีกสองตัวนะครับ เอ็น พี ซี เอาละครับ เอ็น พี ซี ตัวที่สองก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ก็ เอ็น พี ซี ตัวสุดท้ายมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็กระจกตรงนี้ปิดไปเลยนะครับ อ่า โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ตรงนี้ เอาละครับ ก็ตอนนี้ฟาร์มเหล็กก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าโกเลมจะเกิดไหมนะครับ ก็ต้องรอให้มันมืดก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ เอ็น พี ซี มันเริ่มนอนแล้วนะครับ ต่อมาก็นี่ไงนะครับ โกเลมก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าฟาร์มเหล็กของเราเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเกิดเร็วแค่ไหนนะครับ โกเลม อืม โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่านะครับผม ชึบ โอเค เอาเตียงออกมานอนแป๊บนึง อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็มาดูตอนเช้านะว่ามันจะเกิดไหม อ่า ก็ยังเกิดตามปกตินะครับ โอเค ถือว่าฟาร์มเหล็กใช้ได้นะ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม นะ เดี๋ยวผมค่อยไปสร้างนอกรอบเอาแล้วกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบายนะครับผม